สวัสดีค่ะสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตยินดีต้อนรับค่ะสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตเปิดให้บริการในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ค่ะและเปิดให้บริการนอกเวลาราชการคือในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีและในช่วงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกาค่ะและทั้งนี้นะคะสำนักงานที่ดินของเรานะคะก็ได้มีการทำแผนผังบริเวณสำนักงานที่ดินให้ด้วยนะคะถึงบริเวณทั้งหมดของสำนักงานที่ดินอย่างละเอียดและชัดเจนค่ะทั้งนี้ก็ยังมีป้ายบอกเส้นทางรถสาธารณะด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เดินทางมาสำนักงานที่ดินแต่ใช้บริการรถสาธารณะค่ะในส่วนของขั้นตอนการรับบริการนะคะก็จะมีการทำสื่อทำป้ายบอกด้วยนะคะตั้งแต่การรับบัตรคิวดูเอกสารคัดกรองเอกสารและการจบการทำนิติกรรมค่ะ เมื่อประชาชนที่เข้ามาติดต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตแล้วมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะพบกับเจ้าพนักงานที่ดินโดยตรงก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยค่ะเข้าไปพบด้านในกันเลยนะคะ ค่ะพอเราเข้ามาด้านในนะคะจุดแรกที่เราจะเจอเลยก็คือจุดประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์เราจะมีเจ้าที่ถึง2ท่านด้วยกันนะคะท่านที่1คือเจ้าที่ประชาสัมพันธ์จะคอยให้บริการเรื่องคิวนอกจากมีเจ้าที่ประชาสัมพันธ์แล้วยังมีหัวหน้างานฝ่ายทะเบียนนะคะที่จะคอยให้ข้อมูลและคัดกรองเอกสารของท่านค่ะหรือหากมีข้อมูลที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามท่านได้โดยตรงค่ะสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตของเรานะคะมีการให้ระบบคิวด้วยคอมพิวเตอร์และยังมีจอที่แสดงผลคิวที่ชัดเจนนะคะมีทั้งด้านมุมซ้ายมุมขวาและด้านหน้าประชาสัมพันธ์ค่ะและในส่วนต่อไปก็จะมาดูในส่วนของเจ้าที่เคาน์เตอร์กันเลยค่ะสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตของเรานะคะมีเจ้าที่ให้บริการถึง 12 ช่องบริการด้วยกันนะคะและมีการแบ่งโซนผู้รับบริการและผู้ใช้บริการที่ชัดเจนค่ะเมื่อท่านทำนิติกรรมแล้วเสร็จก็สามารถสแกน QR Code เพื่อแสดงความพึงพอใจต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการนะคะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็จะมีการกรอกแบบสอบถามแสดงความพึงพอใจต่อการให้บริการกับสำนักงานที่ดินนะคะผ่านทางตู้นี้ได้เลยค่ะและหลังจากนั้นสำนักงานที่ดินของเรายังคงมีการจัดมุมกาแฟเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาใช้บริการสำนักงานที่ดินด้วยและยังไม่ลืมที่จะมีพื้นที่รอพักคอยสำหรับพระภิกษุสงฆ์สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูในส่วนของฝายรังวัดกันเลยค่ะและในส่วนของชั้น2นะคะก็จะมีการให้บริการเกี่ยวกับฝายรังวัดนะคะก่อนขึ้นชั้น2เราก็จะมีตู้ให้บริการน้ำดื่มแก่ประชาชนที่มาใช้บริการค่ะและสำหรับพื้นที่ลาดชันหรือพื้นที่ต่างระดับเราก็จะมีการทำป้ายแสดงอย่างชัดเจนว่าระวังพื้นต่างระดับนะคะเพื่อให้ท่านมองเห็นได้ชัดเจนและปลอดภัยต่ออันตรายค่ะขึ้นไปชั้น2กันเลยค่ะ สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตนะคะมีการติดตั้งระบบอัคคีภัยนะคะเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดนะคะและในส่วนของพื้นที่ชั้น 2 ของสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตก็จะเป็นการให้บริการเกี่ยวกับฝ่ายรังวัดนะคะจุดแรกที่เราจะเข้ามาในฝ่ายรังวัดก็จะเจอกับธุรการฝ่ายรังวัดค่ะซึ่งทำหน้าที่ให้บริการให้ข้อมูลหรือนัดคิวรังวัดค่ะและยังมีห้องควบคุมและรักษาหลักฐานที่ดินของจังหวัดภูเก็ตค่ะถัดมาก็จะเป็นห้องเก็บระวางที่เรามาคัดระวางนั่นเองค่ะสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของห้องเขียนรูปแผนที่นะคะทำหน้าที่เขียนรูปแผนที่หน้าโฉนดการเขตรังวัดสอบเขตต่างๆค่ะมีพื้นที่กว้างขวางรวมถึงแสงสว่างที่ให้บริการแก่ผู้ที่มาใช้บริการและนี่ก็เป็นบริเวณภายนอกของสำนักงานที่ดินนะคะสำนักงานที่ดินของเราเนี่ยมีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุค่ะโดยจัดให้มีพื้นที่ลาดชันและราวจับกันตกนะคะและมีพื้นที่สำหรับจอดรถผู้พิการที่เข้ามาใช้บริการและยังมีบริการฟรีรถเข็นให้กับผู้ใช้บริการด้วยนะคะทางนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยได้รับป้ายสถานที่ที่เป็นมิตรต่อผู้พิการและทุกคนค่ะจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยค่ะ สำนักงานของเรานะคะมีการจัดแบ่งโซนพื้นที่การจอดรถแก่ผู้มาให้บริการนะคะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ที่มาใช้บริการค่ะห้องน้ำนะคะที่เราให้บริการแก่ประชาชนที่มาติดต่อที่สำนักงานที่ดินค่ะห้องน้ำของเราเนี่ยเป็นห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะและยังได้การรับรองจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ และในบริเวณนี้นะคะก็เป็นพื้นที่เขตสำหรับสูบบุหรี่นะคะที่ทางสำนักงานของเราเนี่ยจัดให้เป็นพื้นที่สูบบุหรี่ปลอดภัยและอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมค่ะสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมในการให้บริการแก่ประชาชนทุกท่านและมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันเพื่อในการให้บริการอย่างถูกต้องและรวดเร็วสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะสวัสดีค่ะ